วันนี้ก็หนาวที่สุดในรอบเดือนนี้ เขาไม่โกหกจริงด้วยสุภาษิตไทยวันนี้ขอเสนอคำว่ากอดกันกลม
เสื้อผ้านักแสดงเนี่ยครับจะหนาวตายแค่ไหนแต่เฉพาะไอ้เต๋อเขียนบทเองด้วย เขียนให้ตัวเองใส่ชุดนี้
ก็ดีครับตอนเขียนบทแล้วก็ ลืมคิดว่าต้องมาเล่นด้วย ผมไม่ใช่เป็นคนแบบนี้ครับ นี่เป็นการแสดงก็ติดขนตา นิดเดียว พอแล้วล่ะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเขินอะ เขิน
นี่ทำอะไรอยู่ครับ
พยายามทำให้คนหัวเราะครับเพื่อจะเก็บเป็น react หน้าตั้งหน้าตั้ง
เหมือนการ์ตูนลูนี่ทูนเลยนะ เสียงดูน่าสงสารมาก
เขาสบายค่ะ
อะไรนะครับ
ไม่ได้นอน
อะไรนะอะไรนะลองมานอนดู เติมมีอะไรอยากจะบอกไหมเพื่อภาพยนตร์ไทย พูดเกาหลีได้ยัง
ได้แล้วค่ะ เกาหลี อ้าว
ไม่ใช่อย่างนั้นก็หมายถึงว่าให้พูดภาษาเกาหลีได้ไหม
ได้
ลองพูดดิ
ภาษาเกาหลี
ผมลาแล้ว
มาอยู่นี่ก็ ทำงาน ช้อปปิ้ง ทำงานช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้งแล้วก็ทำงาน <laughs> ทำไมช้อปปิ้งมันเยอะกว่าทำงาน
โอ้ตายตาย sorry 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 ใช่นี่
เนี่ยอาจารย์เขาดูเลยใช้นี่นะ
อาลีลาอาลีลาอาลี 피곤해요. 피곤해요가 셜러요. 네 เป็นคนเกาหลีมาตั้งแต่เกิดอะไปอยู่เมืองไทยนานเลยลืมภาษาเกาหลีบ้านเกิดนิดหน่อย
แปลว่า
เพราะว่าอะไรอะ
มีครับแต่ว่าไม่เจ็บเท่าไหร่ แผลที่เท้าเพราะว่ามันไปสะดุดอะไรก็ไม่รู้อะแล้วรู้ตัวอีกทีก็รู้สึกแสบๆแล้วก็มาดูก็เลือดก็ออก เลือดก็เริ่มออกเยอะขึ้นเรื่อยๆ
แผลที่เท้าเป็นไงบ้าง
แต่ที่เท้าดีขึ้นนะเลือดหยุดไหลแล้วตอนนี้มีปัญหาใหม่คือปวดเข่าแล้วก็ลงมาเข่าลง เจ็บออดๆแอดๆเป็นคนแก่เลย นี่ก็คือผมจะต้องกินปลาหมึกเป็นๆทั้งตัว โห ไม่ดูคนนั้นดีกว่า
รู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยครับที่ต้องมาจับกล้องพี่ แต่ว่าคนนี้ท่าทางเขาจะตื่นเต้นกับเครื่องเล่นมาก
เป็นไงบ้างหนูนาตื่นเต้นเปล่า
ไม่ออกแล้ว
มีอะไรจะพูด ก่อนมันขึ้นเปล่า
ไม่มีเหรอ
เอาเลยไหมไป
อ้าวไม่ได้ถ่ายเต๋อไปโดนปุ่มปะวะ
ไม่ผ่าน
และมี
ช่างมัน
ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว